เย็นครับมาชมเดินมาชมข้าวตอนเย็น อากาศสบายสบาย เดินชมทุ่งนาครับตอนเย็น ช่วยมาครับนานี้ก็ช่วยมากเลยครับดูครับ ต่างกับนานี้เลยครับนานี้ไม่ได้กินน้ำ ดูครับ นี่ตกตัดอย่างน้อยตรงคน ถ้าไม่ตัดมันลมก้าว ต้องตัด ต้องปักมันตัด ถ้าไม่ตัดลมแน่นอนครับ มันนั่นเกินมันอ้วนเกิน ปกติปลูกแตงโมถึงปุ๋ยมันตกกลางมันอ้วน ดูครับ ตอนเย็นๆน่าดูมากเลยครับพี่น้อง มาครับผมแค่นี้ก่อนครับ